สุตตะ สุตตะนี้แปลว่าได้ยินได้ฟังหรือจะแปลว่าเป็นผู้มีความรู้ก็ได้ คุณ แม่เผือกคำบุญมานิญาติโยมสาธุชน ถึงแม้ว่าจะเรียนในโรงเรียนประชาบาลจบแค่ชั้นป สี่ ก็ตาม แต่ว่าคนในยุคนั้นสมัยนั้น ไม่ใช่ธรรมดา เป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นผู้ที่สามารถที่จะแสดง อัดข้ออัดข้อธรรมได้ โดยเฉพาะเทศมหาชาตินี่อาตมาเชื่อว่าคุณแม่เผือกเนี่ย สามารถที่จะพูดได้เป็นตอนๆ สามารถที่จะเล่าเป็นนิทานตั้งแต่ต้นจนกระทั่งจบเรื่องได้เลย เพราะอะไร เพราะความเป็นผู้ที่มีสุตตะนี่แหละ ผู้มีสุตตะก็คือผู้มีความรู้ รู้ในหลายๆเรื่องในหลายๆเหตุ เพราะโดยส่วนมากคนในยุคนั้นสมัยนั้นโดยส่วนมากก็จะเข้าวัดฟังธรรมศึกษาอบรม ในข้อวัดปฏิบัติอยู่เป็น เนืองนิด ไม่ใช่ว่าจบแค่ชั้นป สี่ แล้วก็หยุด ท่านเข้าไปศึกษาหาความรู้ ใน วัดวาอารามกับครูบาอาจารย์ ยิ่งสมัยโน้น คน ครูบาอาจารย์อยู่แต่ละวัดแต่ละวัดก็ล้วนแล้วแต่มีความรู้ ด้วยกันทั้งนั้น